สบายดีพี่น้อง
บ่อันคุ้มก็ยังคุ้มทันได้แล้ว
ยัง
อันส่งผุ่นและ
อันนากบยายกินอันแม่ว่านนี่ มันก็ต้องพูดใหม่
ได้จักพันแหละ
จังหวะ3,000 ปลาย
ปาดยังอีก 3,000 พอ ปาดพี่น้องแม่น้องดำลาภาค <laughs> สิตายแห้ง
ตายแห้ง
เมื่อยนะวะไข่ใดเดียวนี่มันล่มปะตอดบางช่วง 2-3 มื้อคืนลังหันตี้
แดดอันนี้ 3 มื้ออะไรมันอันล่มนี่ เมื่อวานก็ล่มเมื่อชื่นก็ล่ม
อันวางมันแดดขึ้นลัง 3-4 มื้อคืนลังหั่นนะ
อ๋ออันไปขุดอันออกเพราะอันข้าวคุ้ม เขามาห่ม
ไก่ตี้บ่พอเช้าคุ้มเฮาลงไปขุดคุ้มมะกะโพดได้จะคุ้มบุญนี่เฮาอยากตายแห้งอุ้ย
เนี่ยก็ได้อันนี้คันพี่ตะเวนเพียงพี่จะเห็นได้ จนค่ำ จะเห็นได้
มันไปใส่แล้วมันโทรหาเฮานะ
เตือน
ดำ ดำ
นอน
ตายอีกแล้วว้ายสั่นนะแม่ซะ
สั่นในได้พอโทรหาขึ้นมักดำมีใจยังเงินดีสิ หากจะมันไปหอดบ่หอด
บ่ได้มีคนดอกเฮาไปเสียประกันภัยมื้อเช้านี่ คนก็มีแต่ญาติพี่น้องหั่นแหละ
ถ้าเตียงผวาน เข้าลงป่าอะไร มากระตายวังเกามุ่งแล้วเตียง ว่าคือ
มื้ออื่นพุ่น
แล้วคือเตียงลงป่าไว้แท้เขาลงแล้วมัน
มื้ออื่นพุ่นก็จะเอาลงไปเสียประกันภัยไว้ ก็กินทานไว้
วันพฤหัสอื่นเนาะ
วานมื้ออื่นว่าเขาพอบักแขกว่าสิพาลงเบี้ยหมักโมวันพฤหัส
เขาไปหล่นใหญ่บ่
ไปรถสายทาง
ลงป่าเลยค่ะ
ลุงปลาขายของ
เดียวนี่นะ ที่จะซื้อไปนำกัน
จากแล้วหางลุงปลาขายของ
ที่ไปซื้อกระเป๋าซื้อเขา
จะไปซื้อกระเป๋านะฮอดอันสวรรค์ผู้เจนวนนะโอ้ย ขายเครื่องอยู่หั่นน่ะ
นี่บอกกันว่าคือไปซื้อกระเป๋าบ่ได้ไปนำดอก
ขายเครื่องอยู่หั่นเด้
ยังบ่ได้ไป
ขายเครื่องอยู่หั่นมีใหญ่เขียวเจนวน สิไปยังก่อบรรณาการ
ก็เลยคงนั่งซุยว่ามันทำบ่ได้เข้าตลาดได้ บ่เข้ามันก็พากูเขาไปซื้อกระเป๋า
ปลูกหอมยังแหน่ในสวนน่ะ
หอมโปะผักกาด ผักซี่ ผักทางสาย
ของเฮาน่ะเมื่อวานนี่งัวเขาย่ำ
ผักทางสายนี่
ผักตั้งสามหนอกจังสิมาเมื่อบงเฮ้ย
คือหน้าหนองบ่
ผักหอมปอกแหละ
ยังเขาหอมโปะกันยังบ่ทันออก
เหิงเนาะ ออกยากเนาะ บัดผักกาดน่ะขยาอยู่เดียวนี่
ผักกาดกับขะยาคือกันนะ ผักซี่ก็บ่เห็น
ผักซี่กันน้อยเดียวให้มันย่อมมันเยี่ยม
ผักซี่ก็บ่นี่
ขายแล้วเขานะ
ขายอันต้นหนึ่งเท่าแล้ว
ได้โล10 บาทอยู่ เขาว่าโล10 บาทบ่กูมื้อนี่
ขายโล 3 บาท
เจ้าน่ะได้ลุง แน่นอนที่สุด ขาย
ลำหน่อย
ขายให้รวยไปเลย
มันลำหน่อยก็บวยสอบหนึ่งสอง
อืม
ขายมาให้แม่สอง
อืม
มันก็บวยสอบหนึ่ง
อืม ความจริงถูกเปิดเผย แม่น้องดำโทรมาด่วน ไปใช้เบิร์ดแหละป้า
ไปโรงเรียนไหน
อีลุงไปใช้สะ ฮะ บ่ได้อีลุงไปใช้
ลูกไทยอันคุณนะคุณนะ
ลุงคำนะ
คุณพาผม
เออ สุเพิ่นเห็นยังกันน่ะซุมนมยังกันน่ะ
ให้ได้ให้ได้คนไปน่ะ ให้
มาแม่ฮะมาแม่
ให้ลายไหน ถ้าอ่อนไป
พออีตู่ไทย
เคยเจอไทยอยู่
อืม โลกไปถิ่มใส่โลดได้
อันลูกเมื่อวานคนกินเหล้ามื้อนะแล้วก็พี่ป้าให้คือหลายแต่ในเหล้า มันแม่นให้อันกัดคนอยู่บ่แม่น
มันแล้วได้สะ
จะให้เขาจ้ะ
เขาโบแหง แล้วมันเกินให้บ่
จักบ้านขึ้นไปเบิ่ง
เธอสิได้กินข้าวเน่าข้าวนอน เวลาคนอยู่นั่นนี่ก็พึ่งปาก เหล้าให้มันออก มีว่าวอีก
มันผัดนั่นอัน จนแอดแอด ที่จะพึ่งในได้ทางในมัน
เนาะทางหลุมเนาะทางหลุม เฮาใครแต่เฮาคายวิทย์แต่มันเปียกแห้ง ว้าวแล้วปิวลงมาวือๆ ดำน้อย ดำน้อยกินข้าวกันยังปะ
สุเพชร
เห็ดบดบ่คือได้ไปหา
เขาจะมาขายว่าง
ไปมาขายเห็ดบดน่ะ
มันม่วง
เอา เขาเจ้าคือบ่เขาเมื่อหอดบ้านเนาะ ชุบใส่กบบ่
โอ้
ปลาทู
สุกแต่มัน
โอ้ คือบ่สุบใส่กบบ่
สุกแต่กบไม่ได้กินกบ
เฮาว่าตาใจนั่งอยู่ในหันมาใหญ่แปรกันเลาะอยู่
ผักกอกมาเรียน
บ่ แม่ใหญ่แป้นั่นถือเสือเลาะอยู่สงสัยไหลงัว คือบ่คือยังบ่เห็นหัวอยู่
โอ้ยเหตุอะไรแต่มันคุณก็ยังเลย
<laughs> พอตอนว่านี่นะพากันอยู่เทียงเซลเซล งัวเข่าสวนพักหมุนเบิด แต่มันว่าเขาได้ใส่ บัดอันบัดสิลงไปโฮดสวนเพราะว่ามีแต่ห้อยงัวบ่จักถอนบ่จักเหยียบ
เฮ็ดทางใดก็
หึ
เฮ็ดทางใดสวนน่ะ
สวนผักนะสวนผักนะนั่น ให้ต่อลุ่มลงไปเห็นเด้แถวให้ตะกร้าแถวอันชุมเจ้าเกี่ยวพ้นตกค่ำเห็นเด้
โอ้ คือสิส่งตัวนี้
อืม หากอันมักโม่นะปลูกอยู่แถวไห้ยาวพุ่นแถวกกดู ว่ามื้ออื่นสิลงว่ะ
ห่างไกลบ่
โอ้ย เบิดเวียก
กลับมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องหลังจากที่ไปเฮือนแม่น้องดำ แม่น้องดำโทรให้ไปเอาข้าวพี่น้องเอ้ยเอามา ข้าวเจ้า สอบหนึ่ง สิมาเบิ่งเบี้ยหมักโม่บัดนี้มันลมพี่น้อง ลมแล มันพัดแห้งเนาะ ต้นมันกะเลี้ยวแน่พี่น้องผัวมันอยู่ในห่ม เน่นะมันแตกยอดแล้วบัดนี้ มันอ่อนพี่น้องเอ้ยมันแบบว่ามันอยู่ในห่มหั้นเด้พี่น้องมันก็สิเลี้ยวบ่คือเฮากล้า อยู่แดดได้เนาะ แม่น้องดำโทรให้ไปเอาข้าวพี่น้องเลยกะ เฮาก็เตรียมโต สิไปทำงาน ฝั่งไทยเนาะรอเขาเจ้าโทรมา รอเขาเจ้าโทรมาแล้วก็ไป บ่ได้ไปไกลดอกพี่น้องไปในนี่ อำเภอสนุมานอำนาจเจริญ อำเภอสนุมานจังหวัดอำนาจเจริญ ไปผสมพันธุ์พริกพี่น้อง ไปแล้วนี่ครับไปได้วัน250มันล่มมาเลยเด้พี่น้อง FC เพิ่นว่าคือบ่เอาลงคุ้มเลยเพิ่นว่า อันเอาลงคุ้มเลยนะพี่น้อง มันบ่อยากออกเนาะ เนี่ยนี่แต่ขนาดเฮากะใส่ถุงยางนี่ยังโตออกโตบ่ กะเอามันสีซั่วกว่าเนาะหมายถึงว่ามันสีซั่วกว่าพี่น้องเพราะว่ามันออกแล้วเฮาจังเอาไปลงหั้นนะเนาะ บ่ได้เสียไผแล้วว่านี่เนาะ หนึ่งลวดพี่น้อง นี่ผักหอมเฮากะ ผักหอมผัก อีตู ผักหอมบัวหอมป้อมหอมซี่ ผักกาดผักบ้งผักอีตูปลูกนะพี่น้อง เบี้ยมักเล่นเบี้ยมักเขือสารพัด ก็ขอบุญขอบคุณทุกกำลังใจขอบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ขอบุญขอบคุณทุกการติดตามรับชมมื้อนี้ก็ลงมาเผาสวนคือเก่าพี่น้อง อันพอดีแท็กกะไปเก็บเงินประกันภัย คนตายในบ้านอมงหน่อยพี่น้อง เจซายกับไปเวียก มาเผาสวนกับกระถินกับไก่หน่อย พอไก่หน่อยหนึ่งอันนั้นแหละเอาละมื้อเช้านี่ หนึ่งไผ่ ปล่อยไผ่สดเอาเนาะ ปล่อยไผ่สดงัว ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเนี่ยเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าสบายดี